มะเดี่ยวเฮ็ด มะเดี่ยวคือโซฟา
หักแล้วเขามาซ่อมแล้ว พี่ๆกำลังแต่งตัวให้นะครับ วันนี้เป็นอาหมวย อาหมวยกินข้าวหรือยัง เออ
ง่วงค่ะแม่ท่านบอกให้ง่วงแล้วง่วงง่วง
ได้นอนไปนี่มื้อนี้
จ้ะ
คุณได้นอนหรือยัง
นอนนอนบนห้องแต่งหน้าเมื่อกี้ไง
ฉันก็นอนแล้วทั้งคืนเลย
เอ้า คือได้นอนเมื่อคืน กลับมาหอนี่ก็เราก็นอนบ่จ้ะ
มาตีหอตีสาม ก็นอนเลย
เขามาหอคือกันล่ะเขาก็ได้นอนกัน แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิยาวอยู่เด้ เฮาสิยาวอยู่เด้ เราจะไปสัมภาษณ์ เราจะไปสัมภาษณ์แล้วเราก็จะไปมหาชัยเราก็จะไปรอมาซีเออแล้วเราก็จะ
อืม
ดิ่งไปที่เพชรบูรณ์
ฮะ สามหม่อง
สามหม่องต่อสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ไหน
ไม่รู้พ่อโจจะไปสัมภาษณ์อยู่ไหนล่ะ
เหรอ
ติดบอกมันคนหลายๆเลยจ้ะ
เป็นตาหักว่าครับพี่น้องมื้อนี้
มีคนหลายๆติด
อันนี้ร่วมเป็นกรรมการตัดสิน รายการหมอลำไอดอลนะครับ วันที่2ของเดือนนี้นะครับสิมีอยู่
มือแรกนี่
เดือนละ2มื้อ
เอ้ย
วันที่10กับวันที่ 16คือวันนี้
วันนี้มี re-on air อีกหนึ่งเทป
วันนี้มี on air อีกหนึ่งเทปเหรอ
ใช่ค่ะ บ่าย 3:45
อืม
ติดตามดูด้วย
ช่อง23
ยังไม่ได้ซ้ำอะไรนะ
ไปใส่
ไปถ่ายวอล์ก
ใคร
มะเดี่ยว
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
สาว
เออใครโยแบบนี้บ่เพียกดอก ต้องเท่า
โอ้ยกูยางน้ำโลก
คนนั้นไหนจะเขียบอยู่แม่กันเลย
นะ
สวัสดีพ่อเอระเบียบครับ พ่อดาบสวครับ
ยางน้ำบ่ยางน้ำบ่น่ะ รับเอาเงินมันยางเป็นเงินเป็นทองบ่ดี
อืม
นะ
เดี๋ยวลงไปหาดอก
มาลบผิวก่อน
ลงผิวให้หมอนยิงเหรอ
ให้น้องอุ๋งอิงสิจะลงให้หมอนอิงทำไม คนสวยแล้วนะเขาก็ต้องแต่งดอก อุ้ยเสียงหัวมาเดียวแม่
ลุงหญิงว่าอะไรนะเมื่อกี้นี่
มันจะเฮ็ดโซฟาทีมงานหัก
บุย
อยากเพิ่นเนี่ยมา
เอา กำลังนั่งอยู่ดีๆไม่ปีนเลยแม่
ปีนเลยเหรอ
ปีนแล้วบางแต่พุ่งในสวนจืดอยู่ไปนั่งเขาบ่กล้า
เออ อย่าพูดมาก
เขามีโซฟาประจำเขาเขาก็นั่งโซฟาแดงเขารู้
อืม นั่งลงปุ๊บหักปับหลุดโว้ย
มันหนักกระเป๋าหญิงเหรอเอากระเป๋าหญิงมาไว้ทางนั้น
รวยแล้วเอาเดียว
เป่าเขาใบน้อยๆนึง
เอามาเดียวให้แล้วอ้วนยอมรับเถอะว่าอ้วนก็ว่าไปเลย
ลองหายเลยอันมาเดียว
บ่แม่นว่าบอกไปทางอื่นโทษผู้นั้นผู้นี้ว่ากระเป๋าหลานนะ บ่แม่นดอกจั่งซั้นน่ะ ความจริงคือความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ความจริงคืออันมาเดียว อ้วน
อ้วนแต่เฮ็ดเก้าอี้มันหักโซฟามันหัก แล้วมายอมรับโทษว่าเราเอากระเป๋าหนักมา
แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วนั้นพ่อโจกับนางปีนมือกันเนี่ย เราบ่ได้บอกไป
ขนมยังวะ พอเอเซลเลยมันบ้างเนี่ยกล้องบ้างเนี่ย
แต่ว่าเวทีใหญ่อยู่แม่นบ่งานสาม ใหญ่แรงบ่
อยู่ไหน
ของท็อปไลน์นั่นน่ะ
ใหญ่มาก <coughs> นึกว่ารถไฟขบวนหนึ่ง
นะ
ไม่หน่อยไปหาเที่ยวกันบ่
อืม
ขันมานี่
แล้ว
เออชิงเลยมาส่งเราไปเลยอาลาด หืมหืมหืม
งานดอกฝ้ายเมืองเลย แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ผู้ใดลองบ่ ห้องแต่งหน้าไม่เหมือนห้องแต่งหน้าเลยนะพี่ ผมว่าเหมือนร้านกาแฟ
เหมือนคาเฟ่ใช่ไหม
มันคาเฟ่มัน อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้กำลังลงแป้งสิงคโปร์นะครับ หมอนี่มันอยู่ห่างกันบ่ มันอยู่ห่างกันบ่อันนั้น มื้อนี้
ก็สมุทรสาครกับสมุทรปราการอ่ะ
โอเคเรียบร้อยจ้า จ้า
มัน200ร้อยหมด
ปาดสมุทรสาครกับสมุทรปราการเหรอ
ร้อยหมดแล้ว
ค้าไปจากเนี่ย
อืม
สมุทรสาครก่อน
อืม บ่ไกล สมุทรปราการ
สมุทรสาครเท่าใด จักกิโล
ฮะ
จักกิโลเอามาเดียว
บ่ได้สั่ง
พอร้อยบ่พี่
บ่รู้ว่าได้จับเบิ่งมันต้องเบิ่ง
บ่ถึง
มหาชัยมันอยู่ไกลอยู่เด้
ไม่ใช่งานสามนะหรือว่างานสองที่เรางานแรกที่เราจะไป
จะ
งานแรกเธอจะไปไหนอยู่
ลงผิวเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
สาคร ไกลไหมไกล
ตอนนี้อุ๋งอิ๋งพร้อมที่จะ
มหาชัย
เข้าสู่รายการ
เจ๊
คนอวดผี
What?
หมอลำไอดอลครับพี่น้อง
อยู่
เสียงเพลงมาแล้วเสียงเพลงมาแล้ว นะครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นะครับ จึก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  วันนี้มีอะไรนะทิ้งท้ายหน่อยท้ายคลิปวันนี้
วันนี้มีรายการหมอลำไอดอลเทปที่2ค่ะ
ออนเนี่ย เวลา
เวลาบ่าย 3:45 จ้า
ช่อง 23 นะครับ Workpoint นะครับ ฝากติดตาม อีหลาหน่อยพร้อมกับทีมงาน หมอลำทั้ง4คณะครับผม ขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้
ยุยยุย